พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บึงกุดเขา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ เราจะมาฟังกันนะคะว่าการแซงคิวเป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริตได้อย่างไรค่ะ
เราไม่ได้มีแค่รูปปั้นเต่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเต่าค่ะ ตามบีมมาดูเต่าตัวจริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าหมู่บ้านเต่าคะ
ครับผมเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนะครับผมบริเวณนี้มีเต่าเป็นจำนวนมากนะครับผม
แล้วอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับการแซงคิวคะ
ครับผมอาจารย์ก็คิดว่านะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับผมเราเนี่ยหรือบางคนนะครับอาจจะคิดว่าการแซงคิวเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับผมแต่ถ้าเราคิดว่าการทำผิดเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ปกตินะครับผมอาจจะส่งผลให้เราเนี่ยทำความผิดที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคตได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอ.กำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครูกำลังตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่ครับ
ทำไมโรงเรียนของเราถึงมีต้นไม้ร่มรื่นมากมายคะ
พอดีโรงเรียนมีนโยบายว่าจะให้พวกเรามาอยู่ที่โรงเรียน แล้วก็ให้อยู่อย่างมีความสุข สถานที่ร่มรื่นก็พลอยให้พวกเรามีกำลังใจในการเรียนมีตั้งหน้าตั้งตาเรียนด้วย
ค่ะ อยากทราบว่าท่านผอ.มีนโยบายในการป้องกันการทุจริตอย่างไรบ้างคะ
ครูมองว่าในโรงเรียนเนี่ยครูจะส่งเสริมให้ครูคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและพวกเราทุกคน นะ มีระเบียบวินัย นะครับประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานในการต้านทุจริตอย่างหนึ่ง ส่วนมองในแง่ที่สองก็คือมองในลักษณะของชุมชนทำอย่างไรเราจะทำให้ชุมชน มีการต่อต้านทุจริตเหมือนกันครูมองว่าเราจะต้องถ้าเรามีความรู้จะต้องประชาสัมพันธ์ ชี้แจงแนะแนวทางให้เขารู้จัก กฎระเบียบวินัยที่เราควรจะทราบเป็นการเบื้องต้นนั่นก็เป็นพื้นฐานของการไม่มีคอร์รัปชันเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อทีมฟุตบอลอะไรกันคะ
เต่าเพชร FC ครับ
มีความคิดเกี่ยวกับปัญหาการแซงคิวอย่างไรบ้างคะ
ก็มันเป็นการทุจริต เล็กๆ วิธีแก้เราต้อง ฝึกระเบียบตั้งแต่เล็กๆให้มีวินัยครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้น้องๆ มาทำอะไรกันเหรอคะ
สวดมนต์ไหว้พระครับ
คิดยังไงกับปัญหาการแซงคิวเหรอคะ
มันทำให้ไม่มีระเบียบเรียบร้อยค่ะ เกิดความวุ่นวาย
แล้วมีวิธีแก้ไขไหมคะ
ให้คุณครูทำป้ายติดบอกค่ะ แล้วก็ตักเตือนพี่ๆน้องๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การแซงคิวเป็นรูปแบบของการทุจริตที่มองเห็นได้ง่าย ๆ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนอื่นคิดว่าการทุจริตเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเราไม่ควรยอมรับการแซงคิวตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่ในอนาคตข้างหน้า เราจะไม่ต้องยอมรับการทุจริตทุกรูปแบบอื่น ๆ ต่อไปครับ ผมมนัสศักดิ์ วงน้อย ศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนมัธยมโพนเพ็ก จังหวัดขอนแก่น รายงาน พวกเรา โรงเรียนมัธยมโพนเพ็ก No Corruption